เปลี่ยนประตูเขาก็ยังไม่เหลือพื้นที่มงคลใช้อยู่ดี
ปัญหาอย่างอุปสรรคที่มันมันมีอยู่แล้วอย่างโครงสร้างเดิมที่มันมีอยู่แล้วคือหนึ่งคือมันมืด
อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเขายังไม่ปรับเปลี่ยน
มันก็จะสตั๊กอยู่อย่างนั้นอืม
มันก็จะเหมือนเดิม
ตอนแรกก็เทก็ปกติอะครับ มีเหล็กดามโครงสักพักมันก็เริ่ม
สวัสดีครับวันนี้ก็นะอย่างที่ป๋าสัญญาไว้ว่ามีโปรเจกต์ว่า เราจะมาช่วยลูกศิษย์ในการจัดบ้านนะครับทั้งสองอย่างนะทั้งจัดบ้านด้วยทั้ง ในเมื่อจัดบ้านทั้งทีแล้วก็วางตำแหน่งฮวงจุ้ยให้มันถูกเลย นะครับเช่นห้องนอนโต๊ะกินข้าวเพื่อ ประโยชน์นะจะได้ เอาไปเป็นตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี หลายๆคนได้ฟังและได้เข้าใจว่าฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยในการจัดบ้านหมายถึงยังไงในการดูแลพื้นที่ส่วนใหญ่ภายในบ้านหมายถึงอย่างไร มันไม่ได้ง่ายแค่ว่าเรากำหนดทิศนี้เป็นมงคลแล้วไปอยู่อย่างเนี้ยแล้วมันจะรวยไม่ใช่ ฮวงจุ้ยคือพฤติกรรมคือสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่นะครับอันนี้คือเรื่องจำเป็นมากกว่าเพราะฉะนั้น จากประสบการณ์ที่พวกเราทำงานท่านอาจารย์มาเนี่ยเวลาเรามองเห็นบ้านหรือว่าสภาพการใช้ชีวิตของคนในบ้าน มันก็จะพอบอกได้ว่าบ้านนี้เป็นยังไง อันนี้คือ วิธีการที่เราเอามาพิจารณาแล้วก็เอามาปรับบ้านให้กับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
คือ คือตอนนี้เรากำลังคิดว่าถ้าถ้าเป็นบ้านนี้เขาเป็นกระต่ายแล้วเป็นเป็นบ้านไก่ ถ้าต่อให้เราแค่เปลี่ยนเปลี่ยนประตูเขาก็ยังไม่เหลือพื้นที่มงคลใช้อยู่ดี ตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ได้ตะวันตกเฉียงเหนือก็ไม่ได้ อยู่ในครัวหมด ตำแหน่งที่เป็นมงคลเป็นห้องน้ำเป็นบันได เป็นครัว เพราะฉะนั้นเรากำลังคิดว่าเราจะเอาพื้นที่มงคลคืนมาก่อนให้บริหารจัดการง่ายที่สุด
อือฮึ
โดยที่ เราน่าจะกั้นตรงนี้ กั้นบล็อกนี้เพื่อที่จะให้ ห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ข้างนอก
ทีนี้พอเรากั้นบล็อกนี้ขึ้นมาเรียบร้อยด้านหน้า
อืม
ก็ กำลังจะดูว่ามี
ก็
เอ็น อี เหลือหรือเปล่า
ก็ต้องรื้อเอาผนังเบาออก
อ่า ให้เหมือนเป็นส่วนนอก เป็นเป็นเป็นส่วนกวน
ค่ะ ก็ก็เดี๋ยว
ก็งี้แหละเป็นบ้านแค่นี้แหละเป็นบ้านสตูดิโอ
เป็นลาน ใช่ใช่ทีนี้ ทีนี้ข้างหน้ามันขวางอยู่ไง
ก็เดี๋ยวเราดูว่าถ้าจริงๆถ้าตำแหน่งประตูเนี่ยตอนนี้ดูเหมาะสมที่สุดก็คือไม่ให้ไม่ให้เขาต้องเสียเงินเยอะก็คือใช้หน้าต่างประมาณบานนี้ บานเสือเพราะบานมังกรไม่ได้เราต้องเราต้องให้เขาเคลียร์รถออกคันหนึ่ง
ไม่ได้เขาจะไปเคลียร์เอาไปตรงไหน
ก็เดี๋ยวดูก่อนอันนั้นค่อยคุยกันแล้วกัน
คือ อ่ะสมมุติถ้าเราเราเราตัดสินใจเราเริ่มที่ที่จะแก้ไขแล้ว
ครับ
เราจะเริ่มต้นในการแก้ไขบ้านเนี่ยมันจะต้องตั้งตั้งแต่
หน้าบ้าน
เออเพราะส่วนที่เราดูแลส่วนที่เราแตะได้อะ เริ่มจากจุดหน้าบ้าน
ครับ
จนเข้าไปถึง ประตูหน้าบ้านก่อนเอาแค่แค่
ครับ
step หนึ่งก่อน
ครับ
นะ step เนี้ยจะต้องทำให้มันเดินได้สะดวก
อืม
มันจะต้องเป็นระเบียบมากๆทีนี้ปัญหาอย่างอุปสรรคที่มันมันมีอยู่แล้วอย่างโครงสร้างเดิมที่มันมีอยู่แล้วคือหนึ่งคือมันมืด
ครับ
พอพอมันไปจั่วอย่างเงี้ยมันมืดครึ้มไปใช่ไหมแล้วโครงสร้างที่เป็นหลังคาแบบนี้นะ มันก็จะแทงบ้านตัวเอง
อืม
เออ
ครับ
เยอะมาก
อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเขายังไม่ปรับเปลี่ยน
มันก็จะสตั๊กอยู่อย่างเงี้ย
มันก็จะเหมือนเดิมเพราะ
อืม
เพราะว่า
ว่านี่ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ละหกห้า
ใช
ห่กห้ายังคงเข้าที่ประตูข้างเข้ามาปุ๊บเดินผ่าน
คือเอาอย่างแรกคือพอจากเห็นประตูข้างเนี่ยเห็นบันเห็นทั้งบันได
ความ มืด
ใช่ใช่ไม่ได้ประตูข้างพลังก็ไม่เข้าแล้วเข้า
เห็นทั้งประตูห้องน้ำ ถูกไหม แล้วประตู
อืม
ซอกอ่ะ
และลักษณะของประตูข้างที่เขาเดินมาเนี่ยก็คือแค่แผ่นหินทางเดินอ่ะมันก็ไม่ไหวแล้วไง
อืม ไม่เข้า
ใช่เพราะฉะนั้นต้อง
เห็น
แผ่นหินทางเดิน
ปรับปรับปรับ
ด้วย
เนี่ยให้
เปลี่ยนถ้าถ้าอย่างเงี้ยทำให้เหมือนกับรับพลังมาก่อนให้เขาไปจัดการเรื่องรถเรื่องอะไรอย่าเพิ่งแคร์ตรงนั้นเพราะว่าไม่งั้นก็
ใช่ อ่ะ
หา
ขวางขวางอยู่อย่างเงี้ย
หา
อย่าไปเวลาเวลาเราทำบ้านเราในบ้านเราสะอาดแล้วโอเคสมมตินะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เหมือนพี่นั่นแหละเหมือนผมตอนเรียนมาใหม่ๆพอถึงเวลาทำฮวงจุ้ยปุ๊บ
ครับ
เราก็ไปโฟกัสในบ้าน
อืม
นึกออกไหม
ครับ
ขยับนู่นปรับเตียงปรับองศาอะไรนั่นน่ะซึ่งไอเนี้ยมันเป็นส่วนข้าง step ที่สอง
อื
step แรกคือมันจะต้องเริ่มจาก
ม นับหนึ่งก่อนโอเค
หน้า อ่ะเข้าไปข้างหลังอ่ะอย่างเงี้ยเวลาพี่เรียนอ่ะสีแดงโอเค
ครับ
ปิดทึบโอเคแต่ทีนี้มันสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีก
ครับ อืม
นะอย่างเช่นเราเราผมใหม่ๆผมก็ทำแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยนะเคยเหมือนกันใหม่ๆปิดรั้วก็เอาเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาปิดปิดราวบันไดก็ปิดด้วยฟิวเจอร์บอร์ดแบบทำแบบง่ายๆ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ด้วยความคิดว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้แล้วมันจะช่วยให้มันดีขึ้น
อืมอืมอืม
ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันดีได้ไม่เยอะ
ครับ อืม
ยิ่งเราปราณีตเท่าไหร่เราใส่ใจในรายละเอียดที่ที่การตกแต่งในการอยู่ มันก็จะยิ่งมีพลังหรือว่ามีความรู้สึกดีแค่นั้นมันหมายถึงว่าเราเอาใจใส่
ครับ
เก็ตใช่ไหมที่อย่างที่ผมบอกนะมันไม่
ครับ เข้าใจครับ
ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องใช้ของแพงนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้ไอเดียเข้ามาเสริม
ครับ
ใช้แรงงานเราเองช่วยกันทำอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างของผมเวลาทำตอนหลังสุดท้ายก็เอาง่ายๆก็คือใช้สังกะสี เหมือนเหมือนเหมือนหลังคา
ครับ
อ่าเมทัลชีท
ครับ
อ่าปิดไปเลย แล้วก็ยิงดีเบส ใส่เข้าไป
อืม
อ่าอ่ามันก็มันก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
มันก็ดีกว่าอันนี้เพราะเดี๋ยวสักพักมันผุมันก็ร่วง
อ่าอ่าฮะ
นะ นี่วันนี้มีมีมีแขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นสถาปนิก
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะเป็นอาจารย์ด้วยนะเนี่ยอาจารย์ใหญ่นี่เขาถ่ายรายการอยู่ ไม่เป็นไรหรอกมาอย่างนี้แหละแบบเรียวมาก นะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันเข้าไป
แค่ว่าเอาแค่ว่าให้
ให้เข้าตรงเนี้ย
เปิดรับหน้าแล้วก็
เดี๋ยวลองดูว่าได้ E สามเปล่า
เคลียร์พื้นที่ให้มีเหลือใช้มากที่สุดแล้วกัน
ใช่
ขอองศากลางหน่อยค่ะ
เมื่อกี้เก้าสิบห้าใช่ไหมคะเก้าสิบห้าโอ้โห
เก้าสิบห้า
ตัดแล้ว
เก้าสิบห้านี่ เอ็น อี เหลือน้อยอีกอยากจะให้บิดมาตรงนี้มาให้อันนี้หน่อยนึงเจ็ดสิบห้ากำลังดี ได้ เอ็น อี ขึ้นมาเยอะ
โซนที่เขาใช้เยอะสุดก็คือ E ด้วยแหละตอนเนี้ยนะในภาวะปัจจุบันน่ะ
ใช่ถูก
ซึ่งมันไม่ได้ไง
ก็เสียทรัพย์เขาไงเสียทรัพย์เขาทั้งหมด
เออ
อือฮึ
เสียทรัพย์ตลอดเวลา
แล้วทีนี้ข้างในเนี่ยเขาเขากำลังที่เขาเขาคุยกันเนี่ยเขาก็จะปรับทางเข้าบ้านให้มันมาเข้าด้านหน้า
ครับ
นะตอนนี้คือบ้านพี่เขาเนี่ยที่เขาซื้อมือสองมา เขาเขาเช่าอยู่ก่อนแล้วเขาก็หลังจากเขาก็ซื้อมานะแล้วก็มาอยู่ทีนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็จะเข้าแบบเนี้ย
เข้าด้านข้าง
เออ
อ่าเข้าด้านข้างมาแต่แรก
แล้วด้านนี้ก็ทำเป็นออฟฟิศ
เหมือนเหมือนเจ้าของเขาทำหลบสามแพร่งตรงเนี้ยแหละครับ
ตลอด เนอไม่รู้ใครมาแนะนำเขาละ
<laughs> ไม่ใช่
แต่ว่ามันก็
ก็ทุบประตูนี้ทิ้งแล้วก็กลายเป็นหน้าต่างแทน
ทีนี้ในเมื่อสมมติสมมติถ้าเราจะทำทั้งทีต้องต้องช่วยกันสมมติถ้าเรายื่นออกมาเพื่อให้มันถึงเสานี่เลย แตกต่างไม่ได้แตกต่างกันเยอะมั้งค่าใช้จ่าย
หมายถึงกั้นห้องเหรอครับ
เจาะประตูออกตรงนี้
คือจะเจาะประตูออกทางนี้
อืม ทีนี้ถ้าเจาะเฉยๆพี่ก็เห็นว่าไอ้เสาเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ใช่ไหม
อ๋อ
สมมุติถ้าเราดันมันขึ้นมาทั้งก้อนเลยอย่างเนี้ยต่างกันไหมค่าใช้จ่ายต่างกันเยอะไหม
ต้องดูโครงสร้างครับถ้าดูดูแล้วน่าจะโครงสร้างเดียวกันน่าจะทำได้ครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามันคือเราจะกั้นผนังที่ที่แนวเสาใหญ่ใหม่อ่า
ใช่ ใช่อย่างน้อยมันก็จะยื่นมาอีกนิดนึง
ก็ต้องชัวร์ว่าสองอันนี้เป็นคือน่าจะเป็นชุดเดียวกัน
ถ้ามันไม่ได้แตกต่าง
อ๋อก็คือ
ถ้าไม่ชุดเดียวกันเนี่ยมันล้ม
ทุบผนังตัวนี้ออกเลยถูกไหมครับ
ถูก
แล้วก็มากั้นตรงเท้าเสาเสมอนี่เลยเป็นห้องไปเลยเป็นห้องใหญ่ข้างใน
ใช่ ใช่ เออ ใช่มันก็จะได้มากขึ้นแต่ว่า คือจะแก้อย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าผมเห็นว่าพอแก้นี้มันก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องเหลี่ยมเสามันแทงอีก
ก็หลบเสาลอยไงก็จะได้ไม่มีเสาลอย
เออมันก็เสามันก็จะมันก็กลายเป็น
จะได้ไม่มี
แต่ดูตามแบบเหมือนเสาตัวนี้เขาต่อมาที่หลังนะครับไม่ได้รับโครงสร้างจริงๆ
ส่วนหนึ่ง มันก็คงคานนี่ไม่ใช่เหรอ
คานคานจริงได้อยู่เสาใน
มันเป็นมันเป็นมันเป็นไอ้นั่นวะ
มาตกแต่งที่หลัง
ไม่รู้ต้องดูแบบโครงสร้าง ดูจากภายนอกไม่ได้ ดูจากภายนอกก็เหมือนกับโครงสร้างเดียวกัน
อืม
มันอยู่ที่ว่ามันเข็มมันอยู่ในชุดเดียวกันหรือเปล่า
เออ
เรากลัวมันยุบไม่เท่ากันแค่นั้นแหละฮะ พอยุบไม่เท่ากันเดี๋ยวอันนี้ลงไอ้นั่นมันไม่ลงมันก็พังมันก็แตก ก็ไม่คุ้มในการทำ
ผมว่ามันน่าจะยุบมาเลิกยุบแล้วหรือแถวนี้ยังยุบอยู่
ไม่รู้เลย
ก็ยุบครับยุบอยู่
กรุงเทพมันก็เรื่อยๆนะเพราะน้ำใต้ดินมันไอ้นั่นเรื่อยๆ
เพราะว่าตอน ตอนแรกกับพื้นเป็นตรงเนี้ยมันเป็นพื้นดินแบบเนี้ยครับมันก็ดินมาหลายปีเป็นสิบปีแล้วครับ
อืม
ตอนหลังก็เลยมาเทปูนเพื่อที่จะให้มันแบบจอดรถได้ไม่ไม่เลอะตอนแรกก็เทก็ปกติอะครับมีเหล็กดามโครงสักพักมันก็เริ่ม
อืม
ตกไปอีกแล้ว ตอนนี้บ้านนี้ก็
พื้นเดิมติดคานตรงนี้ใช่ไหมครับ
เออไม่ครับพื้นเดิมพื้นดินเดิมก็คือตรงนี้ครับนี่แหละครับแค่เนี้ย แล้วก็มาเทปูนเสมอ แล้วสักพักหนึ่งมันก็เริ่ม
อันนี้เป็นบ้านธรรมชาติโอเค
ดูแล้วน่าจะมีการยุบแล้วก็ซ่อมด้านข้างมา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะนี่คือซ่อมเอง
ถ้าทำเป็นบันไดไปดิพี่สวย
ก็ถูกก็เดี๋ยวก็ต้องก็ต้องดูก่อนว่าว่าจะยังไง
ๆทำยื่นแล้วก็บันไดบันไดโค้ง
ทีนี้ไอ้รถ
จะได้ไม่พิฆาต
เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายาม
แล้วก็ทำฝ้าให้มันเหมือนกันมันจะได้ดูว่าเป็นชิ้นเดียวกันเนาะหมายถึงถ้าจะต่อผนัง
ถ้า หมายถึงเออนั้นก็เดี๋ยวว่าคือคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นเองว่ามันได้พื้นที่มาอีกนิดนึงมันต้อง เยอะเกินไปใช่ไหม
อือฮึ
เจาะประตูเฉยๆเลย
อันนั้นก็ safe สุดอะครับแต่ถ้าบอกว่าไม่อยากให้มันมีเสาลอยพิฆาต
เออ แล้วก็ไปแก้เอาใส่ใส่ใส่คิ้วเอาก็ได้แค่นั้นก็ไม่มีปัญหาเออ
ก็แล้วแต่
ส่วนไอเนี้ย พอตรงนี้มันไม่ได้ใช้ใช่ไหมพี่ก็ต้องอาจจะทำเพิ่มกันสามาข้างนี้ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์พี่เนี่ยเรียงมันเป็นตับๆเข้าไปอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันมีสเปซหน่อย
อือฮึ
แล้วก็ส่วนรถยนต์คันหนึ่งก็เอามาไปตากฝนสักนิดนึง
ครับ
ก็เว้นช่องว่างไว้เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะเปิดตรงไหน
อ่าฮะ
ไอ้ส่วนตรงนั้นตรงสามแพร่งนั้นแก้ไม่ยากหรอกไปเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปหมออยู่ข้างในไปหวัดดีผม